สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ พาพี่น้องมาชมนวัตกรรมใหม่ของวงการ วงการอ้อยครับผม วงการอ้อย ที่เรามีเครื่องตัดอ้อยนะครับ รุ่นใหม่ที่ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ เอ่อคลิปที่แล้วนี่เราดูเราเห็นนะครับ หน้าตาท่าทางเป็นยังไงครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูการทำงานครับว่ามันเป็นยังไงครับ รถตัดอ้อยแบบ ติดรถไถนะครับ ไปดูกัน โอ้โห พี่น้อง มีท่านผู้ชมครับมารอชมนะครับ นี่เพียบเลย อันนี้ตัดเป็น เอามาติดตั้งกับรถไถฟอร์ดนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับผม มาชมการทำงานบ่ <laughs> เป็นยังไงวะเตี้ยมันสิมันสิเย็นจังน้ำหรือมันสิร้อนจังไฟแม่นบ่โห ดูอ้อย โอ้โห โคตรงามครับ อ้อย งามมาก สวยงามเลยอ้อยนี่นี่ตัวนั้นเป็นตัวดึงอ้อยเข้าไปนะครับ ใบมีดตัดอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวดึงดึงต่อเข้าไปอีกนะครับ ดูว่าจะโอเคไหมพี่น้อง มีตัดยอดด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ฮะ
เนี่ยบ่ได้ไปถ่ายเสาหยาดเขาโรงงานบ่เนี่ย
โอ้เดี๋ยวก็ไป
ไปถ่ายไม่เบิ่งเนี้ยอยากเห็นนะ
<laughs> เดี๋ยวจัดให้
เห็นน้องหยาดได้บ่นี่
มื้อแลงได้เบิ่งบ่
<laughs> ฮะ
ชุดนี้มื้อแลงได้เบิ่งบ่
เบิ้ง
เออ
ข้างน้อยก็ได้เบิ้งแล้วเนี่ย
มื้อแลงไว้ซื้อแล้ว
<laughs> ไปเห็นใน YouTube กูคือเฒ่าแต่ว่าบัดนี้ <laughs> เบิ้งในกล่องเนี่ยมันคือเฒ่าแต่ดิเป็นไงเดี๋ยวนี้มันผ่านบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
กำลังตั้งอยู่ครับ
กำลังตั้งมันวะ
แม่นครับ
ตัดได้คล่องแล้ว
หนึ่งแต่ละห้องห้องที่สามนะครับ
อืม
ห้องแรกนี่ห้องสองห้องสาม
กำลังตั้ง balance ใส่กันอยู่
บ่แต่มันสูงก็มันอยู่นี่เนาะ
มันตักอันลงได้อีกยุ่นบ่เนี่ยแต่ว่าซ้ำนี่ก็ถือว่าบ่ต่ำก็ถือว่านั่นแล้วล่ะวะ
รถ รถรถตัดลงตามกูดิดิ
ต่ำกว่านี้อยู่แต่ว่า
ก็
ก็บ่เป็นหยัง
ไม่น่าจะได้สักนี่
เออ
ท่านเอาขึ้นสูงมันคือบ่คือขนาดนั้นบ่
ฮะ
อู้ไปเลยล่มไปเลย
อ่า
เอาลองดู
รถไถฟอร์ด ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ลูกฟังไหนน้อยน้อยเปิดหน้ามาเนี่ย
โอ้เสียสู้สวัสดีครับ ฮะ ซุปเปอร์ยาวจำได้วะ จำได้วะ จำผมได้วะเคยแก้อ้อยไปน้ำกันอยู่น่ะ ฮะ
ไล่สดเลยบ่
ฮะ ว่าทำทำเป็นคลิปครับทำคลิปครับ อัดคลิปครับ
ที่มาสอบพอดีเลย
ไม่บอแสได้ผมยี่เลี้ยงรายงานเนาะ
สายรายงานมาแล้วมันบ่
สายรายงานมาแล้วเนาะ
โอ้ขันผ่านงานนี่ก็ บ่มีมาเห็นง่ายได้แบบนี้
ว้ายมันขั้นแรกน้องบัวลำพูด้วยเนี่ย
มันนั่น เดี๋ยวเป็นตั้งบักขี้เมาพันไหนพอ
นี่นี่แล้วหนูร่องยา
ขี้เมาพันเพียง
ฮะ
นี่แล้วหนูร่องยา
โอ้ยพาเพิ่นมาล่องของใหญ่โพดเนี่ย <laughs> เอาบักเงี้ยวๆเลยเห็นบ่
ถ่ายบ้านได้เยอะขี้เมาพันเพียง
ออกเป็นสาม ตัดตัดพอเพียงหัวมันนี่โอ้ยเรียนดักมันมีจริง
ตะกี้ผมก็ เอาสลีคู่บตานี่ไปไหมไปนอนอยู่กับเจ้านี่
อืมนี่แหละเจ้าผู้เอื้อนชวนสมบูรณ์ขึ้นเนาะ
อ่าอ้วนขึ้นกว่าเก่าบ่
แล้วคุณ คนเป็นคุณคุณไหนต้องพูดบ่ออก
เอาเสียซูขึ้นไปจัดเองเลยครับ เนี่ย ล้มลงด้านข้าง ดูกันเอาครับพี่น้องดูกันเอา นี่ราคามัน เกือบเก้าแสนนะครับ เขาบ่ตรง เดี๋ยวให้ผมนั่งอยู่เทิงนี้ได้ป่ะเนี่ย ผมอยู่เทิงนี้ได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ เอาเก็บภาพบรรยากาศงามๆมึงด้วย โลซ่าสุดแล้วมั้งครับนั่น คูโบต้ามันก็ซ่ากว่านี้วะ
บ้าสุดเหรอครับ
นี่ หวอดมันยังเร็วอยู่เนาะ
มามาเดี๋ยวให้ลองไว้ก่อน ต่อ ว่าไปที
มาให้เฒ่าแก่มาครับลองดู
แรกก็แรกเจ้ามาประเทศว่าเจ้า
ไปลูก
โอ้ยนี่สองเข้า
แล้ว สองเท่าวันลาน
แม่นบ่ สองเข้าลงเตะ
เอาเสียซูจะสาธิตเองเลยครับ
เฮ้ยสัญญาณไหนว่าเบิดบ่เบิด ต้องเข้าอันละ
ใส่เข้าไป เอาดูครับว่ามัน นะคุณยิบ เยอะ <laughs> เตรียมก้อนวะ <laughs> โอ้ หนักมากครับหนักมาก ใบมีดก็ยังทำงานนะครับข้างล่าง วางเลยครับ เดี๋ยวนี้วาง วางแล้วเดินไปข้างหน้า ละสวย ปั๊บ เรียบร้อยครับ <laughs> คนตัดเอาก็ หายากครับพี่มือเอ่อพี่น้องแรงงานก็ได้ ทั้งหายากทั้งเขาไม่ให้จุดแล้วครับ การที่จะให้คนมาตัดสดนี่โอ้ บ่แล้วครับ ผู้ที่มีอ้อยหลายๆนี่ บ่แล้วครับคนนี่ซุมื้อมัน หาคนที่จะมาสู้เวียกสู้งานมันบ่มีครับพี่น้อง ผู้ใดว่าดราม่าด่าหมู่ตัดอ้อยดู๋ๆนั่น ผมอยากให้เขามาตัดลองเบิ่งครับพี่น้องว่าชีวิตชาวไร่นี่มันลำบากส่ำใด เขาเฮ็ดเป็นบ่ครับเขาจั่งค่อยว่าหั้นนะ เขาเฮ็ดเป็นบ่เขาจั่งค่อยมาดราม่าจั่งค่อยมาด่า อ่าส่วนมากพวกที่ด่านี่สินั่งอยู่ในห้องแอร์ครับ เคยเฮ็ดแต่งานออฟฟิศครับ เออ อยากให้มาจับมีดปะขอตัดอ้อยลองเบิ่งแหน่พี่น้องมันเป็นจั่งใด เขาสิตัดเป็นบ่ เออ มึงสิเว้าแบบตัดปัญหาถ้ามึงทำยากขนาดนั้นมึงปลูกทำไมวะไปเลยบ่ เออมึงปลูกทำไมจั่งซี้ แล้วคุณกินทำไมล่ะ <laughs> กินน้ำตาลทำไมก็สิบอกไปเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ บางเที่ยชีวิตคนทุกข์คนยากจั่งเรานี่ครับคน เรียกว่าคนรากหญ้าจั่งเรานี่มันบ่มีทางเลือกครับพี่น้องชีวิตนี่มันไม่มีทางเลือก เคยเขาเคยอยู่อาชีพ ทำอาชีพแบบนี้มานะครับเขาก็ทำอาชีพแบบนี้แหละ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง คิดเบิ่งดีๆครับพี่น้องผู้สิมักด่านั่น ว่าแต่เห็นไฟไหม้ป่าอ้อยแหน่ เห็น ผมถ่ายคลิปเกี่ยวกับอั่น ไฟไหม้อ้อยอั่น คนตัดไฟไหม้คนตัดอ้อยไฟไหม้นั่น มักสิด่าครับพี่น้องมักสิจ่มขึ้นมา มักสิดราม่าหลายนั่นนะ โอ้เอาให้เขาคิดเบิ่งดีๆซะ ใบอ้อยมายัดตรงนี้แหละครับ นี่แหละ อันอยู่ตรงแผงหม้อน้ำพอดีเลยครับพี่น้อง รถกับความร้อนขึ้น ต้องมีคนคอยมา คอยดึงเศษใบอ้อยพวกนี้ออกนะครับ ร่องสุดท้ายครับร่องนี้ รวบ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวชู โอ้ย ตัดต้นไม้ดิ <laughs> เจ้าอีตัดต้นไม้ว่ะ <laughs> เฮ้ย ต้องดูข้างบนด้วยครับ โชคดีครับเมื่อกี้มันออกไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตัดต้นไม้เลย <laughs> เสร็จเรียบร้อยลงไปครับ แปลงนี้ เอา พี่น้องคิดพิจารณาว่าไงก็ คอมเมนต์มาด้วยครับ มันก็ดีอยู่ นี่ ดีอยู่ดิล่ะพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี้แล้วครับ อ้อยบ่ได้ไฟไหม้เนาะ อ้อยสดเนาะ ใบมันก็หลายจังซี่แหละครับพี่น้อง อืม คีบขึ้นรถ ไปขายรถโรงงานอยาวากันแล้วกัน นี่ ไปรถครับ เอา ขอบคุณที่รับชมด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้
โอ้โห
ไปยัด อันใบอ้อยมันไปยัดนี่เนาะ
เออมันฮ้อนแล้วรถ
ความร้อนขึ้น
มันขึ้นยัง โอ้เพื่อนพ่อเพียงหัวนี่ตัดดีฮอด
ฮะ
โอ้ยไฟใหม่
ไฟไฟใหม่นี่แล่นซ้ำหมดเลย
เขาตัดมันแน่นอนดีเดี๋ยวบางไม่รู้อะไร
อืม ตัดอ้อยไฟใหม่วะดิ
อันนี้ยืดทางดีกว่า
อืม พี่น้องว่าไง ขอบคุณที่รับชมครับ
เห็นบังตา
สวัสดีครับ